ตามทูเราตามูตามเมดมันจะขึ้นมันจะขึ้นมาอย่าตวร็อยู่กับผมนะตแขอยู่กับผม้วระวังนะจเปไว้ก่อนจเปไว้โอเคผมมีแขบแล้วโอเคดูน็อตดูน็อตดีดดูน็อตดีนะดันมาดันมาโอเคผมจะยิงเกตน็อตน็อตดีฟนะดน็อตได้3ามน่็อตนตตตอตวเจับัเ้ยปล่อยกูหน่อยาตโอเคเต็มเดฟเต็มเดฟเลยเต็มเดฟร่ต์็มเดฟเลยมันสวนแน่ยังมันก็สวนมันสวนแล้วมันสวนแล้ว กระดดซิกระโดดซิกระโดดซิสวยนี้สวยโอเคโอเคนั้นสวยนั้นไปไไปเอ็นดีไปเไปเอ็นดีเอ็นนดล่นเล่นพามาเล่นพามันน็อตน็อตน็อตตอนนี้ขึ้นมาน็อตได้น็อตเวตอนนี้น็อตเว้มันมุงน็อตเว้อีกห้าวิอีกหวิอีกหวิอีกหวิเร็วเร็วเร็วนอน็อตวหจตกลทีเราลุนจับไคลโอเคจับไกลผมผมจะลากกลับนะลากกลับไปอีนะอีนี่สามสองหนึ่งน็อตเวไปอีน็อตเวไปอี ลงให้ได้ัวสวยสเปซสเปต่อสเปซต่อสเปซสเปซระดันสเปซสเปซไถสเปซไถสเปซไถโอเคขึ้นขึ้นน็อตขึ้นขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตตี่แฟนขึ้นน็อตเร็วขึ้นน็อตเร็วขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมามีตีแฟนขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาดูมงกฎหน่อยดูมงกฎหน่อยเราแต่คนเดียวเร็วขึ้นน็อตขึ้นน็อตเห็นไหมเหไม่ยงไหมมาวี่มงุฎมต่มมมงกรมามาดันมังเรมาล โอ้มันมันมันอนี่แตกรูดเสาเสาในสามสองโอ้ยผมดครับหนึ่งเสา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 เออไม่หอสไสปรูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สปีดรูที่ต้องรูดญปรูสวยแล้วดันต่อมาเสียชัยไมแยกตรงไหนเยอะตอนนี้ผมมีสี่ตัวตรงตรงสะพานฝั่งขวามีตัวเจ็บอยู่สตัวบินบินบินเ มันเอาลูกกัดมันเอาลูกกัดมันผมล่อยผม่อยใครแมนผมล่อยไข่มันมีมีมีอะไรมามันแกค่ get, okay. right. okay. ัม okay. ันตก้ง่าดีกีดีกีดมาดีกีดดีกีดดีกีดีกีดีกีเ้ยตามตามไอ้นี่มังกรเห็นคนแตกว่าไปที่คนแตกที่คนแตกมันยังขึ้นมาไม่ได้มันยังขึ้นมาไม่ได้ปที่มนอ่นี่มันอู่ี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอู่ี่มันอยู่นี่มันยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นีกันอู่ีันอูีมันออยูนี่มันอยูนอย่าให้มันอยใมัน้ับอย่าให้มันขึ้น สวยสวยยให้มันขึ้นดันมาดันมาดันมาใครอยู่หลังสูดขึ้นมาถ้าตามไม่ทันม้าตามเขาไม่ทันขึ้นม้าไอ้เบปานี่ไม่ไหวจังวะเออทำไมไอเคีาผมจับใครไม่ได้ได้ได้บปาวเบาวได้จับเบปได้ใช่ไหมไปไจับไวจับไว่มาเาปลงาเราไวลงมาเาปลงมาเราไปลงาาไปลงมาเราไปลงมาเราไลงมาเราไปลงมาเาลงมาเาไปลงมาเาไปลงาเราไปลงมาเาไลงเาไปลงมาาไปลงมาเาไปลงมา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 าลงมาราไปลงมาเราลงมาลางมามาลางไลงลางมาาลงมา โอเคโอเคไม่ได้เกียไม่ได้เกลี่วัดูก่อนลอก่อนอย่างเง้ยงไปอยูังอยู่หลังสะพานไปอยู่หลังสะพานไปอยู่หลังสะพานไปอยู่หลังสะพานงพานไอยู่หลังสะพานไหนอะพี่อ๋อตีโทษโทษโทษเลยะสะพานน้ำสะพานน้ำสะพานน้ำโทษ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 อยู่ฝั่งนู้นว่อเราา้อมาแล้วเรเร่งมาเลยเราเมาเลยเลยระวังระโหต้องโหไว้ก่อนตอนนี้หนีินเร็วต้องโหไว้ขึ้นขึ้นแล้วไว้โหไว้

เมื่อกี้ผมไม่ได้จิตสปินไปหามันผมเห็นแล้วว่ามันเริ่มถอยผมเลยจะให้สปินถอยเหมือนกันผมก็อยากให้ดีบนั่นแหละเพราะว่ามัน